เดินเลย
เริ่มบันทึกแล้วเหรอ
เออถึงแล้ว อันนี้เราสามคนนะครับ จะเดินทางไปบ้านห้วยกุ้งไป ประชุมชาวบ้านแล้วก็จัดเก็บจปสท่านดูแล้วครับระหว่างทางเนาะเดินทางของเรานะครับผมให้ดูวิวรอบข้างครับ นะครับอันนี้คือที่เราจะไปนะครับ บ้านเป้าหมายอยู่ข้างล่างนู้นเห็นสายน้ำไกลๆนะครับ น้องสองคนเดินรับเหลี่ยมเขาไปแล้วผมกำลังจะตามไป นะครับอันนี้เป็นเส้นทางเดินเท้านะครับ เดินไปหมู่บ้าน อันนี้เราเดินทางมาประมาณ หนึ่งใน สิบของพื้นที่ของของเส้นทางนะครับระยะทางจะเป็นทางเดินเท้านะครับจะเลียบหน้าผาอย่างนี้ ไปจนท่านจะเห็นเดินข้างนะครับ สุดยอดมากนะครับ ไปแล้วนะครับ อันนี้รักสามเศร้าเราสามคนนะครับจะไปบ้านห้วยกุ้ง เนาะ สุดยอดนะครับ อันนี้พื้นที่เส้นทางที่เราจะเดินนะครับที่เราเดินย้อนกลับมานี่คือเส้นทางครับ ท่านดูสภาพพื้นที่ เอาละครับเริ่มแล้วครับ รักสามเศร้าเราสามคน